เห็นว่ามีอ่าเรื่องราวหลอนๆที่ไปทำภารกิจในป่าช้าด้วยใช่ไหมครับพี่
ไปฝึกอบรมไทยอาสาป้องกันชาติเนี่ยเนี่ยเรื่อง
อ๋อ
อ่
เนี่ย
ครับ
า
ที่ที่ที่หนึ่งก็คือค่ายอ่าจบร
ครับ
ก็ได้เจอกับ อาจารย์ท่านหนึ่งโดยบังเอิญแต่ไม่รู้หรอกท่านเป็นอาจารย์จนฝึกจบมาแล้วท่านก็บอกว่าให้มาหาที่บ้าน
เป็นฆราวาสใช่ไหมครับ
เป็นฆราวาส
ครับ
ถึงได้รู้ว่าเอาท่านเป็นอาจารย์ทำเกี่ยวกับเรื่องของอ่าทางด้านไสยศาสตร์
ครับ
เออก็เลยเราด้วยความที่บอกชอบอยู่แล้วด้วย
ฮะ
ชอบอยู่แล้วก็เลยศึกษากับท่านไปศึกษาจนจน
อืม
เรียกได้ว่าไปอยู่บ้านท่านอะไรต่างๆเนี่ยจนถึงระดับ อ่าผูกให้ท่านผูกข้อมือให้รับเป็นลูกคนหนึ่งอืม
อืม ครับ
จนก็ท่านก็เลยสอนวิชาต่างๆท่านท่านสอนเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผีวิญญาณอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วอ่านำมาใช้ท่านก็พาผมไปที่ป่าช้า
ครับ
ครับ
แล้วก็ทำพิธีปลุกเสกพวกสีผึ้ง นะสีผึ้งน้ำมันพรายก็เรียกสีผึ้งน้ำมันพรายนะแต่ไม่ใช่ว่าไปหยดน้ำมันพรายไม่ใช่นะ
ครับ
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 คือเป็นการใช้พลังจากพวกเขา
ฮะ
ต้นก่อนที่จะขอเนี่ยต้องไปขอข้างในป่าช้าก่อน ก็ต้องมีวิธีการมีก็เรียกเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นตอนเครื่องเส้นอะไรต่างๆไปขอว่าขออนุญาตเอาดวงจิตพวกนี้ไปไปใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อเป็นการสร้างบุญนั่นแหละกับเขาเพราะว่ามันมี หลายๆที่ผมไม่เอ่ยนะ
ครับ
ครับ
หลายๆที่มาเอาไปเพื่อจะไปเป็นของของแจกเพื่อให้กับเอ่อให้คนมาทำบุญบ้างอะไรบ้างนะนะมันมีมีคือมันมีหลายหลากหลายบางอาจารย์เขาเอาไปใช้อย่างอื่นนะอันนั้นก็แล้วแต่ว่าคุณ
อ่า
หลากหลายวัตถุประสงค์ครับ
อ่าเขาเรียกว่ากรรมใครกรรมมัน
เห็นว่าภารกิจเนี้ย
ครับ
ไม่นานนี้เองนะครับพี่พี่ก๊อต
อ้าวเหรอ
ปีหกหนึ่งหกสองนี่เองใช่ไหม
อ่า
ครับ
ครับพี่
ก็ประมาณนั้นประมาณนั้นก็
มีเรื่องหลอนๆบ้างไหมครับ
อ๋อที่ไปป่าช้าเนี่ยมันก็อย่างว่าแหละไปเนื่องจากว่าเราไปขออนุญาต
ครับ
อ่าอาจารย์ป่าช้า
ครับ
นายป่าช้าเขาก็จริงๆก็คือเป็นเป็นเทวดาอย่างหนึ่งซึ่งเขามีฤทธิ์มีเดชดูแลพวกคุมพวกนี้อยู่นั้นไปขออนุญาตเชิญเข้ามาเขาก็
ครับ
มายืนเฝ้าเลย
อืม
โอ้ตู้สูงใหญ่ร่างดำเมี่ยมเลยอ่า
อืมครับ
ก็เห็นที่อ่า ไปอ่ะไปไปปลุกเสกอ่ะแล้วก็มามารวมกันที่วัดวัดหนึ่งส่วนพวกดวงจิตดวงวิญญาณที่เรียกมาเขาตามมาเป็นสีขาวเป็นควันลักษณะควันขาวๆนะเป็นเป็นเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นสีขาวมาแล้วก็เข้ามาที่หม้อนี่ที่หม้อที่เขาทำพิธี
ครับ กายละเอียด ครับ ครับ
ที่อาจารย์พ่อท่านทำพิธีเราก็เห็นว่าโอ้ ที่นี่เป็นอย่างนี้เหรอ สักพักหนึ่งก็เข้าที่ศาลานอน เขาลงมาอย่างนี้เลยนะลงมาเป็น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 คู่อย่างนี้แล้วก็หมุนก็เป็นเกลียวลงมาเลย
เป็นเหมือนดวง
เหมือนเหมือนก็
วิญญาณใช่ไหมพี่
อ่าเป็นเป็นเกลียวลงมาเรานอนพอเห็นปุ๊บผมคนที่ผมไปด้วยพาไปด้วยผมก็พาเอากลัวเขาจะเห็นเนี่ยเอาผ้าคลุมหัวเขาพอหันไปหาอาจารย์พ่อนู่นมีอยู่ที่พระประธานนะ
ครับ
อุ้ยแล้วก็มีคนที่ไปด้วยกันเขาเล่าว่าโอ้มานั่งอยู่ที่หน้ารถบ้างอะไรบ้าง
ครับ ก็คือเจอกันหมดเลยใช่ไหมครับอืม
อืม เจอกันหมดเจอกันหมดที่นั่นไปอ่ะไปโดนเจอกันหมด
ครับ
นะฮะ ก็ยอมรับว่าที่นั่นอะ เฮี้ยนจริงแรงจริง
ครับ
อ่า ก็บนบนบนเขาบนดอยพวกนั้นเขาเขาค่อนข้างจะเอ่อมีความเชื่อทางด้านอย่างหนึ่งจริงนะเรื่องพวกนี้เมื่อเราเสียชีวิตลงความเชื่ออย่างใดก็ไปกองอยู่ตรงนั้นจริง
ครับ
อ่าไปกองอยู่ตรงนั้นจริงนะความเชื่อ คุณคุณมีความเชื่ออะไรก็แล้วแต่มันเหมือนกับเป็น สิ่งยึดเหนี่ยวรั้งคุณไว้ให้อยู่ตรงนั้น
พี่ก๊อตครับผมเพิ่งรู้ว่าในป่าช้าเนี่ยมีนายของป่าช้าด้วยเหรอ
ครับ ครับ แต่ละพื้นที่เพราะว่าพี่ไปเห็นป่าช้ามาค่อนข้างที่จะเยอะหลากหลายครับ
ครับ
ความเชื่อแต่ละที่บางทีก็ <coughs> อาจจะมีบางอย่างที่แตกต่างกันบ้าง
ครับ
ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมศาสนาขึ้นอยู่กับ อ่า ระบบสภาพสังคมของแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนเขาก็เชื่อกันแตกต่างกันไปครับบางก็บอกมีลูกเทวดาเฝ้าบางก็บอกเป็นเทวดาตามความเชื่อก็จะเป็นยายกะลาตากะลีมั่งหรือเป็นอะไรที่เหมือนกับดวงจิตอะไรบางสิ่งที่มีพลังอำนาจที่คุมอืมสามารถที่จะดูแลปกป้องแล้วก็คุมรักษาดวงวิญญาณเหล่านั้นในป่าช้าได้
ณพื้นที่ตรงนั้น ดูแล
ในมุมของความเชื่อนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรียกว่านายป่าช้า
ครับ
ที่ที่ผมไปก็เจอเป็นลักษณะนี้แหละครับ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าอันนั้นมาปรากฏให้เห็นเลย
อา
อ่า
<laughs> อันนั้นถือว่าถือว่าแรงจริงแรงแรงแรงมากๆเลยก็ถือว่า
ครับ บางคนนี่ถึงขั้นเสียสติก็มีนะ
และอย่างเงี้ยครับ มันจะดูว่าเราเนี่ยไปลบหลู่ในพื้นที่ของเขาหรือเปล่าถ้าเราเข้าไปก่อกวนหรือเข้าไปทำพิธีอะไรพวกเนี้ย
คือจริงๆมันก็ดูจาก วัตถุประสงค์ของอาจารย์ ของอาจารย์พี่เดชาครับมันก็เอาถ้าพูดกันตรงๆมันก็คือเราก็เหมือนไปมันก็ไม่เหมาะอะนะพี่
ไม่เหมาะ
อ่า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 
ใช่ไหมครับพี่
<laughs> เออ
อ่า
ฮะยิ่งยิ่งถ้าผลลัพธ์ที่ได้มาจากการปลุกเสกสีผึ้งน้ำมันพรายในในเชิงพาณิชย์ต่อยอดอีกมันก็
แต่ว่า นะฮะ
มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ก็อย่างว่าแหละไปอย่างนั้นอะมันก็ต้องผมก็ต้องลบราค่าฟันกันแล้วประมาณนั้นนะฮะ
อ่า อ่าเข้าใจ
ครับแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าอาจจะด้วยวิชาอาคมของท่านแก่กล้า
ครับ
ทำให้พวกนั้นต้องยอม
อืม
อ่าอีกครั้งมีการเส้นสวเออเรียกว่าทำเครื่องเส้น
อ่า
เอาของมาให้แล้วนะ
ครับ
อ่ามีการมีการแลกเปลี่ยน
แลกกันนะ
และเปลี่ยนสิ่งของกันแล้วเออเอา
เออเออเออ
เพื่อปากท้องด้วยนะครับ
ฉันฉันเอานี่มาให้เธอก็ให้ฉันบ้างสิอ่า
เออ เออประมาณนั้นนะ
<laughs> ครับ
อันนี้อันนี้ผมอยากรู้มากเลยว่าที่พี่เดชาเล่าครับ
ครับ
ระหว่างที่ว่าเป็นควันสีขาว
ครับ
กับควันสีดำ มันมันมันต่างกันยังไงครับมันไม่เหมือนกันเหรอพี่
<laughs> มันที่ผมเห็นในภพภูมิที่เรื่องพวกนี้นะ
ครับ
ไอ้ที่ควันขาวควันดำทั้งหลายมันทำไมไม่เป็นรูปเป็นร่างใช่ไหมคือคือคิดใช่ไหม
อ่าอ่า
คนเราอะพอตายเนี่ยยังมีความยึดติดกับร่างกายกายสังขารอยู่
ครับ
ไอ้ช่วงแรกๆก็จะเป็นกายสังขารดั้งเดิมของตนเองเมื่ออยู่เวลาผ่านไประยะหนึ่งผมไม่ระบุเอ่อเวลานะ
ครับ
คือเวลาผ่านไประยะหนึ่งพวกนี้เขาจะเปลี่ยนละจากสภาวะที่เป็นมนุษย์เรา ก็จะกลายเป็นอีกภพภูมิหนึ่งแล้วจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วจะจะกลายร่างเป็นแบบหนึ่งถ้ามันมีพลัง แรง ความร้ายมันก็จะเป็นปรากฏให้เป็นลักษณะสีหนึ่งโทนสีหนึ่ง
อืม
ไอ้ที่เป็นที่เป็น ทั่วๆไปเหมือนกับพวกพวกนี้คือระดับธรรมดาเขาก็จะเป็นอีกแบบแบบหนึ่ง ถ้าเกิดเป็น เทพที่ชั้นสูงเขาก็เป็นอีกแบบหนึ่งพลังเขาเรียกเป็นพลังแสงพลังวิญญาณอีก
คือคือเรียกได้ว่าแต่ละเอ่อดวงวิญญาณเนี่ยก็จะมีหลากหลายอย่างเงี้ยครับพี่ก๊อต
มันเป็นแบบเหมือนแอฟแตกอย่างเงี้ยครับขึ้นชื่อว่าดวงวิญญาณยังไงซะมันก็คือกายละเอียดที่ไม่ใช่กายหยาบครับ
ภพภูมิหลังจากเราเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ภพเดียวไงมันมีหลายชั้นมีหลายใช่ไหมก็เหมือนกับเราบอกว่าต้นไม้เราชี้ไปที่ต้นไม้เนี่ยตรงป่าข้างทางเนี่ย
ครับ
มันมีทั้งไม้ยืนต้นไม้ล้มลุกไม้ไอ้หญ้าอะไรต่างๆเป็นไม้เถาวัลย์เถาวัลย์คือมันเป็นตระกูลของเขา
อา ครับ
อย่างนั้นเลย
พี่เดชาครับผมขออนุญาตถามหนึ่งครับพี่วันที่พี่เดชาไปป่าช้าพี่เดชาแยกออกได้ไงว่าเฮ้ยอันเนี้ยดวงวิญญาณ อันเนี้ยไม่ใช่ดวงวิญญาณหรือว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะเป็นหมอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คนเราถ้าเกิดเจออะไรบ่อยๆเราจะแยกออกเอง
อ๋อ
อ่าฮะอย่างไรผมผมบอกเมื่อกี้เดินเข้าไปในทุ่งอ่ะ คุณแยกได้ไงอันนี้คือหญ้าอันนี้คือต้นไม้ไม้ยืนต้นอันนี้คือไม้ตำลึงเถาวัลย์อันนี้ไอ้ผลไม้นี่กินได้อันนี้กินไม่ได้ทำไมเราแยกออกล่ะ
ครับ
ก็ไม่ต่างกันพอเราไปถึงณจุดนั้นเวลานั้นเราเราเห็นแล้วเรารู้รู้ได้ทันทีเลยไอ้นี่ไม่ใช่ละ
อา
ไอ้นี่มันของจริง
ครับ
อ่าไม่ใช่ควันที่มันใครก็เผาอะไรแล้วควันลอยมาไม่ใช่
อา ครับครับครับ
เออพวกนี้มันวิ่งมันเป็นตัวมันวิ่งมาได้ ถ้าเกิดเป็นควันมันก็แค่ฟุ้งกระจายเฉยๆใช่ไหมล่ะอืม
อาใช่ๆใช่ครับ เป็นอะไรที่
เหมือนพี่ได้ชีวิตใหม่ขึ้นมานะครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนตัวตนไปในทางที่ดีขึ้นด้วย
ก็ยอมรับนะว่าผมก็ทำมาทำสมาธิมากขึ้น
ทุกสิ่งทุกอย่างดี ครับ
มีเวลาเท่าไหร่ก็เออถ้าเกิดมีเวลาก็ทำ
ครับ
แล้วก็พยายามสร้างความดีทุกวันนี้เป็นจิตอาสา
ฮะ ครับ
ที่ไหนอย่างผมไปช่วยงานของไทยอาสาป้องกันชาติ
ครับ
ที่ไหนเขามีงานช่วยงานเนี่ยเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวน้ำจะท่วมแล้ว
ครับ
ก็ต้องวางแผนกันแล้วเออพวกเราจะทำอะไรกันมีวางแผนอะไรกันผมเคยเป็นเหยี่ยวเวหาเป็นไอ้ศูนย์วิทยุอะไรต่างๆเนี่ยเป็นอาจิตอาสา
ฮะ
เรียกว่าทำความดีไว้พวกนี้มันเป็นเป็นสิ่งสะสมนะ
นี่แหละคือสิ่งที่ดีมากน้องเซนพี่ชอบเคสของพี่เดชามากเลยนะครับที่อย่างน้อยๆเนี่ยพี่เขาได้ประสบอุบัติเหตุจริงแล้วก็มีโอกาสได้ฟื้นกลับมา
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ถ่ายทอด <coughs> ถ่ายทอดสิ่งดีๆให้คนที่กำลังเขวๆให้เห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่มากขึ้น
อาจริงๆครับ
เห็นคุณค่าของลมหายใจของสิ่งที่เรามีมากขึ้น
ครับ
พี่ก็เหมือนกับ feel ประมาณแบบเวลาไปอบรมก็เหมือนเป็นวิทยากรด้วยใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่เป็นวิทยากรนะครับตอนนี้ณเวลานี้ยังไม่ได้เป็นวิทยากร
ครับ เหมือนถ่ายทอดประสบการณ์ใช่ไหมพี่
แต่ถ้าเกิดใคร อยากรู้ผมก็เพียงจะจะเล่าให้ฟัง
ครับ อ่า
อืม
แล้วก็สิ่งสิ่งเหล่านี้สำหรับผมผมคิดว่ามันไม่ใช่ความเชื่อนะ
ครับ
เรื่องเวรกรรมบาปบุญนะไม่ใช่ความเชื่อ
ครับ
มันเป็นความจริงที่มันมีอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะเข้าถึงตรงนั้นไหม
ครับ
บางคนทุกวันนี้หลายๆคนไม่เชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรม
ฮะ
ไม่เชื่อเรื่องภพภูมิไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีจริง
ครับ
อืม
ตัวเองก็เลย ยังเขาเรียกว่าทำให้หลง
ครับ
พอหลงเนี่ยเวลาเดินเมื่อถึงตรงนั้นน่ะมันจะหลงจริงๆมันกลายเป็นสิ่งที่เร่ร่อนพวกนี้น่าสงสารนะ
อืม
ครับ
พวกที่เล่ร่อนน่าสงสารนะเพราะว่าไม่มีที่ยึดเหนี่ยวมันไปไหนเขาไปไม่ได้ถ้าเกิดเป็นคนเราไปขออาศัยเขาอยู่เขาให้อาศัย
ครับ
ใช่ไหมแต่ดวงจิตดวงวิญญาณเข้าไม่ได้เขามีพื้นที่ของเขามีขอบเขตของเขามันมีอะไรเขาเรียกแอเรียของเขาการที่เราจะเข้าไปต้องไปเป็นทาสเขา
ครับ
เพราะพวกนี้มันไม่ใช่ใช้ได้เงินเนี่ยมันใช้ได้แรงบุญทั้งนั้นเลย มีบุญมากบุญน้อยแล้วคิดว่าการที่เราเราไปหลังความตายญาติพี่น้องจะทำบุญให้เราได้ทุกวันไหม
อืม อ่าเข้าใจ
ไม่มีสิ่งใดจะดีเท่าเขาทำด้วยตัวเราเอง
ครับ